พี่ต้นทุนไม่เท่าเขา พี่เรียนจบน้อย พี่อายุเยอะมาก พี่ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เลยทำ Facebook พี่ยังทำไม่เป็นเลย พี่ไม่รู้จะไปทางไหน พี่คะ วันนี้ค่ะ ถ้าพี่เริ่มเล่นโทรศัพท์เป็น รับรองค่ะ พี่ทำได้แน่ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากบอกเลยคือ เลิกตัดสินตัวเองว่าตัวเองเป็นคนด้อยค่าเลิกนะคะ ดูถูกตัวเองว่าวันนี้พี่ต้นทุนไม่เท่าใคร พี่มีสองมือพี่มีสมองเท่าคนอื่นเลย วันนี้นะคะ ลองเปลี่ยนคำว่าทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ลองเปลี่ยนซิว่า วันนี้ฉันจะทำมันได้ยังไง ฉันจะมีวิธีไหนที่จะทำให้มันสำเร็จให้ได้นะคะ เพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิด จากพลังลบๆนะคะเอาพลังบวกเข้าไปแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองว่าคนอย่างคุณเนี่ยมีความสามารถสุดๆเลย แค่คุณไม่รู้แล้วมีอะไรบ้างที่คุณจำเป็นต้องรู้มีอะไรบ้างนะคะ ที่คนอื่นเขาทำได้แล้วฉันยังทำไม่ได้นะคะ ลองใส่พลังลองใส่ความคิดแล้วก็ตั้งใจทำจริงจังให้ครบ 30 วัน คุณจะเห็นว่าพัฒนาการของคุณนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นทุกวัน แล้วก็มีโอกาสใกล้เคียงกับเป้าหมายนั้นหรือยัง ถ้ายังนะคะ มีอะไรบ้างที่คุณต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เชื่อเลยค่ะว่า ถ้าวันนี้ลองเปลี่ยนจากความคิดนะคะ มาเป็นการกระทำแล้วคุณจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างมาเห็นใกล้ความจริงใกล้เป้าหมายที่คุณอยากทำทุกอย่างเปลี่ยนที่ความคิดเลิกดูถูกตัวเองนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจตัวเองมาสร้างพลังตัวเองลงมือทำทุกๆวันต่อเนื่อง แล้วคุณจะเห็นว่าคนอย่างคุณเป็นคนที่มีศักยภาพไม่น้อยไปกว่าใครบนโลกนี้ค่ะ ครูนกขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ สวัสดีค่ะ